ฟ้อนแพรวากาฬสินธุ์เป็นการรำเพื่อให้เห็นถึงความงดงามของผ้าไหมแพรวา ซึ่งเป็นงานหัตถกรรมของชาวภูไทยในจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่ารำจะสื่อให้เห็นวิธีการทอผ้า ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับฟ้อนสาวไหมของทางภาคเหนือ แสดงให้เห็นถึงกิริยา การทอผ้าไหมเช่นกัน และท่ารำนี้ยังสื่อให้เห็นความสวยงามของผ้าไหมแพรวาค่ะ ดนตรีที่ใช้ในการประกอบการแสดงได้แก่ โปงลาง แคน พิณ โหวด ปี่ภูไท ฉาบ และกลองยาวอีสานค่ะ การแต่งกายในการแสดง จะพันอกด้วยสไบผ้าไหมแพรวา พับขึ้นเป็นสายพาดไหล่ทางด้านขวา และพับเป็นแขนตุ๊กตาที่ไหล่ด้านซ้าย นุ่งผ้าซิ่นไหมมัดหมี่ เกล้าผมมวยประดับด้วยเครื่องดอกไม้ หรืออาจจะเกล้าผมและใช้อุบะห้อยแบบปอฝ้ายสีขาวห้อยลงมาแทนดอกไม้ก็ได้ค่ะ และก็สวมเครื่องประดับเงินค่ะ และในคลิปวิดีโอหน้าเรามาต่อท่ารำฟ้อนแพรวากาฬสินธุ์ไปพร้อมๆกันนะคะ